だって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับคุณอยู่กันในช่อง BlueZy นะครับก็ ในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Godhuman นะครับซึ่งเป็น Super Human V2 นั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งก่อนจะบอกกันเลยนะครับว่าเมื่อไลฟ์ครั้งที่แล้วนะครับผมก็ได้ไปทำการฟาร์มมาจนเหนื่อยเหน็ดล้าหลังมากนะครับ ก็ แทบเรียกได้ว่าแทบจะปวดหัวพอสมควรเลยนะครับและนี่ผมมาถ่ายคลิปซึ่งคลิปนี้ไม่รู้จะออกตอนไหนนะแต่ว่าผมถ่ายคลิปตอนเที่ยงคืน30 นาทีนะครับ ซึ่งเงื่อนไขของมันเนี่ยคือเราจะต้องไปทำ Mastery Fighting Style ทุกอันนะครับรวมถึงเวอร์ชั่นที่ EVO ของแต่ละ Fighting Style ทุกอันด้วยนะครับให้เกิน Mastery 400 ขึ้นไปนะครับผมนะซึ่ง Fighting Style แต่ละอันก็จะมีขาดำมี Electro มนุษย์เงือกแล้วก็กรงเล็บมังกรครับผมนะ เท่าที่ผมจำได้นะครับ2นะครับผมก็เราจะต้องไปหาหินแมกมาจาก monster ในลาวานะครับซึ่งอยู่ในเกาะฮาซาร์จากโลกที่2นะครับเกาะฮาซาร์ก็คือเกาะที่เป็นครึ่งร้อนครึ่งเย็นนะครับแต่ในนี้จะอยู่ในส่วนเกาะที่เป็นครึ่งร้อนนะครับ แล้วก็หา 20 หางปลาจาก drop จาก monster ที่เป็นมนุษย์เงือกนะครับในโลก3หรือโลกเก่า ในโลก3หรือโลก1นะครับซึ่งก็ได้เหมือนกันครับ3นะครับ หาเกล็ดมังกร10เกล็ด drop จาก monster ในเกาะไฮดรานะครับซึ่งเป็นขึ้นต้นด้วยตัวที่เป็น dragon เท่านั้นนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่เราต้องการนะครับก็คือหยดน้ำตานะครับจาก monster ทุกเกาะที่อยู่ในเกาะกะโหลกนะครับเกาะกะโหลกในโลก2นะครับซึ่งจะอยู่ด้านหลังทางพังคาซาร์นะครับ แล้วก็ ส่วน วิธีที่เราจะไปนะครับ ไปทำการ EVO นะครับเมื่อเราได้ของครบเรียบร้อยทุกอย่างอะไรเรียบร้อยนะครับ นะก็มาเริ่มกันเลยนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับให้เราออกจากปราสาทมานะครับ แล้วก็เดินมาตรงไปครับแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับผมมา เราจะเจอต้นไม้ต้นนี้นะครับต้นไม้ต้นนี้นะครับ นี่ครับผมนี่นะครับ มาตรงนี้นะครับแล้วเราก็ ลงมาตรงนี้นะครับ เราก็จะเจอกับผู้หญิงผู้ชายคนหนึ่งนะครับผมแล้วก็คุยกับมันนะครับ เราก็เมื่อเราทำครบอะไรเรียบร้อยนะครับมันจะให้เราเสียตังค์5 ล้านเบรีแล้วก็ 5,000 fragment นะครับซึ่งตัวนี้เราต้องเตรียม fragment หรือตังค์มาให้ดีนะครับเราก็ทำการเรียนรู้มันไปเลยนะครับแต่นี้ผมเรียนรู้ไปแล้วนะครับผมนะโอเคต่อไปนะครับเราก็มาดูแต่ skill แต่ละ skill กันเลยนะครับผม โอ้โหโคตรเท่นะครับ ต่อไปมันเป็น skill Heaven and Earth นะครับ ฮะ ดูใหม่ครับ อ๋อ ต้องเล็งครับผมโอเคนะครับ มาดู skill C กันนะครับ โอ้โห นะครับผมนะ แสดงว่า skill X นี่คือ เอาไป X นี่คือ revamp เปลี่ยนไปเลยนะครับผมนะฮะ โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะครับ แล้วเจอกันครับ Yeah.
พุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหม